จะไม่มีสิ่งประดิษฐ์ชนิดใดบนโลกที่จะมีวิวัฒนาการรวดเร็วเท่ากับโทรศัพท์อีกแล้ว สิ่งประดิษฐ์ที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์โลกครั้งยิ่งใหญ่ และวันนี้เราจะได้ทราบทุกเรื่องราวเกี่ยวกับโทรศัพท์ นับจากวันที่โทรศัพท์เป็นเพียงแค่จินตนาการมาจนถึงปัจจุบัน หากย้อนกลับไปเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อน คงไม่มีใครคาดคิดว่าโทรศัพท์จะมีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์ของมนุษย์โลกมากถึงเพียงนี้ โทรศัพท์เป็นผลงานการคิดค้นของอเล็กซานเดอร์ เกรแฮมเบล เขาเกิดที่สกอตแลนด์เมื่ออายุได้ ยี่สิบสาม ปี ย้ายไปอยู่ที่บอสตัน และทำงานเป็นครูสอนพูดให้กับคนหูหนวก ผู้ช่วยของเบลคือโทมัส เอ วัตสัน ทั้งคู่มีความคิดเหมือนกันในเรื่องการส่งเสียงไปตามสายด้วยกระแสไฟฟ้า ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เบลและวัตสันประดิษฐ์โทรศัพท์ต้นแบบได้สำเร็จ นำมาซึ่งชื่อเสียงและเงินทอง แต่ผู้ที่สมควรได้รับการยกย่องยังมีอีกคนหนึ่ง โยฮัน ฟิลิป ไรส์ ประดิษฐ์โทรศัพท์ได้ก่อนเบลถึง สิบห้า ปี แต่ไม่ได้รับความสนใจ ไรส์เป็นอาจารย์และนักฟิสิกส์ชาวเยอรมัน โทรศัพท์ต้นแบบของเขาทำงานเลียนแบบหูของมนุษย์ หูเทียมที่เขาทำขึ้นแกะมาจากไม้โอ๊กและมีชิ้นส่วนอื่นๆเป็นเหล็กส่วนที่เป็นหูฟังต่อเข้ากับแบตเตอรี่ พอไรส์พูดกับเครื่องนี้เสียงจะสั่นสะเทือนทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าระดับต่างๆกัน ด้วยสิ่งประดิษฐ์นี้ทำให้เขาส่งเสียงไปได้ไกลเท่าที่ต้องการ ไรส์จึงถือเป็นผู้ประดิษฐ์โทรศัพท์ไฟฟ้าเครื่องแรกของโลก
Die Sonne ist von Kupfer. Die Sonne ist von Kupfer.
ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ไรส์นำโทรศัพท์ต้นแบบของเขาไปแสดงที่สถาบันฟิสิกส์ในแฟรงก์เฟิร์ต ตอนนั้นไรส์ใช้การสีไวโอลินเพื่อเป็นต้นกำเนิดเสียง แต่โชคไม่ดีนักฟิสิกส์ที่แฟรงก์เฟิร์ตไม่ประทับใจผลงานของไรส์เท่าใดนัก และเห็นเครื่องโทรศัพท์ต้นแบบไม่ต่างอะไรกับของเล่นชิ้นหนึ่งเมื่อไม่มีใครสนับสนุน ไรส์จึงไม่สามารถผลิตโทรศัพท์ในปริมาณมากๆได้ เรื่องโทรศัพท์จึงเงียบหายไป จนกระทั่งอเล็กซานเดอร์ เกรแฮมเบลนำผลงานของไรส์ขึ้นมาปัดฝุ่น เบลรู้ดีว่าตามทฤษฎีแล้วเสียงพูดของมนุษย์ส่งไปตามสายในรูปแบบของกระแสไฟฟ้าได้ แต่เบลกับวัตสันก็ไม่สามารถประดิษฐ์อุปกรณ์ที่เปลี่ยนเสียงพูดของมนุษย์ให้เป็นกระแสไฟฟ้าได้เสียทีพวกเขาทำได้เพียงเครื่องฮาร์โมนิกเทเลกราฟ เครื่องโทรเลขที่ส่งสัญญาณแบบต่างๆไปพร้อมกันได้ในครั้งเดียว แต่เบลกับวัตสันไม่ได้เอะใจเลยว่า Harmonic Telegraph จะกลายมาเป็นโทรศัพท์เครื่องแรกของโลก
Ah, good evening, Watson. Have you got it?
Good evening. I got the new pair, receiver and transmitter.
Very good.
I made them exactly after your sketches. See the bar and the new wire for the coil?
Hmm.
I really hope they work better than the last ones.
That's what we'll see tonight. Please go in the other room and prepare for the first transmission.
Harmonic Telegraph ใช้หลักการของแม่เหล็กไฟฟ้า และมีแกนเหล็กบางๆเป็นแกน เบลกับวัตสันได้พัฒนาอุปกรณ์ของพวกเขาจนกลายเป็นเครื่องรับส่งสัญญาณถึงกันได้สำเร็จ หลายเดือนที่พวกเขาต้องพบกับความล้มเหลว จนกระทั่งบ่ายวันหนึ่ง เบลเริ่มสงสัยว่าเขาอาจได้ยินเสียงแถบโลหะสั่นสะเทือน
What happened?
I don't know. Nothing special. I started the transmission and got a problem. I tried to turn one of the screws, and there was one of the screws that I could not turn. So I tried a little harder, and it slipped over the bar. That's what happened.
That was exactly the sound I heard.
You're kidding.
Really, I heard precisely the noise you made with a screwdriver.
เจ็ด มีนาคมปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก อเล็กซานเดอร์ เกรแฮมเบล จดสิทธิบัตรโทรศัพท์เครื่องแรกของโลก เอาชนะคู่แข่งของเขาไปแค่ปลายจมูก เพราะเอลิชา เกรย์ นักประดิษฐ์จากชิคาโก มาถึงสำนักงานจดสิทธิบัตรช้ากว่าเบลไปเพียงสองชั่วโมง จนเกิดเป็นเรื่องฟ้องร้องกันในชั้นศาลยาวนานหลายปีเบลเริ่มโฆษณาเครื่องโทรศัพท์ของเขาอย่างจริงจัง จนชื่อเสียงของเขาและสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้โด่งดังไปทั่วเพียงปีเดียวให้หลัง เบลก่อตั้งบริษัทเบลเทเลโฟนขึ้น บริษัทของเขาไม่จำหน่ายเครื่องโทรศัพท์ แต่ให้เช่าเครื่องไปใช้แทน ด้วยวิธีนี้ทำให้เบลผูกขาดระบบโทรศัพท์ในอเมริกายาวนานหลายสิบปี เครือข่ายโทรศัพท์แรกของโลกมีนายธนาคารจากบอสตันเพียงห้าคนเป็นผู้ริเริ่ม โดยมีชุมสายอยู่ที่บริษัท Home Burglar Alarm หลังจากนั้นอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลก็จัดระบบรายชื่อผู้ใช้โทรศัพท์ขึ้นเป็นครั้งแรก แม้ว่าระยะแรกจะมีผู้ใช้แค่ไม่กี่สิบรายในบอสตัน แต่เพียงสามปีต่อมาปรากฏว่าจำนวนผู้ใช้โทรศัพท์ได้เพิ่มขึ้นเป็น ห้าหมื่น คน บริษัทโทรเลขยักษ์ใหญ่ของอเมริกาต้องเปลี่ยนมาให้บริการโทรศัพท์แทนโดยได้รับอนุญาตจากเบล เครือข่ายโทรศัพท์ในอเมริกาเติบโตอย่างรวดเร็ว สายโทรศัพท์ข้ามชายฝั่งในสหรัฐมีขึ้นครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ โดยมีอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลเป็นผู้คิดค้น
Hier Hildebrand.
เบลใช้ไมโครโฟนแบบคาร์บอนกรานูในเครื่องส่งของเขาทำให้ส่งสัญญาณเสียงได้ไกล ไมโครโฟนคาร์บอนกรานูเพิ่งจะเลิกใช้ในโทรศัพท์ทั่วไปเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เอง ไมโครโฟนแบบนี้มีประสิทธิภาพสูงด้วยหลักการง่ายๆคือเมื่อมีคนพูดเสียงจะไปกระทบกับเยื่อบางๆที่ไมโครโฟน ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือน หลังจากนั้น กระแสไฟฟ้าที่อยู่อีกด้านหนึ่งของเยื่อบางๆนี้จะเคลื่อนที่ไปยังกล่องเสียงที่ปิดด้วยแผ่นคาร์บอน ยิ่งมีแรงสั่นสะเทือนมากเท่าไหร่แรงดันไฟฟ้าที่แผ่นคาร์บอนก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้น กระแสไฟฟ้าจะถูกส่งไปในปริมาณต่างๆกัน ก่อนจะแปลงเป็นเสียงพูดที่เครื่องรับ ส่วนที่เป็นหูฟังใช้หลักการของแม่เหล็กไฟฟ้า โดยกระแสไฟฟ้าที่ถูกส่งมาตามสายจะไปกระทบกับแผ่นแม่เหล็กที่เครื่องรับ โดยแผ่นเหล็กบางๆที่ติดอยู่ในหูฟังจะสั่นสะเทือนไปตามปริมาณความถี่ที่ถูกส่งมา การสั่นสะเทือนของแผ่นเหล็กถูกส่งผ่านมาในอากาศ เปลี่ยนเป็นเสียงมาเข้าหูของผู้รับสาย
Mister Watson, come here, I want you.
ในอดีตจะต้องมีพนักงานคอยสับสายโทรศัพท์ด้วยมือ ซึ่งงานนี้มักเป็นหน้าที่ของเด็กผู้ชาย แต่เพียงไม่กี่ปีต่อมาบริษัทโทรศัพท์และที่ทำการไปรษณีย์ก็หันมาใช้พนักงานผู้หญิงแทนเพราะเชื่อว่าน้ำเสียงของผู้หญิงชวนฟังมากกว่า หากผู้ใช้โทรศัพท์ต้องรอสายนานๆ จนกระทั่งมาถึงยุคใหม่ของโทรศัพท์ที่ต่อสายไปยังที่ต่างๆได้อัตโนมัติ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก เป็นครั้งแรกที่มีสายเคเบิลโทรศัพท์ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกจากอังกฤษไปยังแคนาดาความยาว สามพันหกร้อยสิบเก้า กิโลเมตร สายเคเบิลทองแดงสามารถส่งสัญญาณได้พร้อมกันถึง สามสิบหก คู่สาย ก่อนที่จะมีสายเคเบิลนี้การสื่อสารข้ามทวีปต้องอาศัยสัญญาณวิทยุเท่านั้น
Hallo, Papa?
Nein, Fräulein Hertha, hier ist Karl Hollmann.
Wer? Herr Hollmann?
เครือข่ายวิทยุเครือข่ายแรกของโลกมีขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ แต่มีข้อจำกัดอยู่ที่ติดต่อได้เพียงครั้งละหนึ่งคู่สายเท่านั้น
Müssen Sie mal bestätigen, dass Sie meine Frau werden wollen, sonst hole ich ihn nicht.
Was sagen Sie?
Stottern Sie nicht,
ถึงจะมีข้อจำกัดแต่ผู้คนในสมัยนั้นก็ตื่นเต้นกันมากกับการสนทนาผ่านคลื่นวิทยุ
Ja, ja, ja!
ปัจจุบันสัญญาณวิทยุได้ครอบคลุมไปเกือบทุกพื้นที่บนโลกด้วยระบบการสื่อสารผ่านดาวเทียมทำให้สามารถสื่อสารได้พร้อมกันทีเดียวหลายพันคู่สาย แต่ทว่าคนบนโลกยังคงต้องการติดต่อสื่อสารกันอย่างไร้พรมแดน ด้วยวิธีที่ง่ายกว่าดาวเทียม มีการพัฒนาโทรศัพท์ผ่านใยแก้วนำแสง ด้วยอุปกรณ์นี้ทำให้เราส่งสัญญาณโทรศัพท์ได้พร้อมกันทีเดียวถึง สามหมื่น เลขหมาย ยิ่งไปกว่านั้นใยแก้วนำแสงยังส่งสัญญาณภาพจากคอมพิวเตอร์หรือแม้แต่ภาพเคลื่อนไหวไปพร้อมกับเสียงได้ด้วย ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีการสื่อสารด้วยโทรศัพท์รุดหน้าไปมากและมีความจำเป็นต่อชีวิตประจำวันจนยากที่จะขาดได้ ตั้งแต่การใช้ในชีวิตประจำวันไปจนถึงการทำธุรกิจ เราคงปฏิเสธไม่ได้เลยว่า โทรศัพท์ได้ช่วยย่อโลกใบนี้ให้เล็กลง และบุคคลสำคัญที่จะลืมไปไม่ได้เลยก็คืออเล็กซานเดอร์ เกรแฮมเบล บิดาแห่งโทรศัพท์ ผู้จากโลกนี้ไปด้วยวัย เจ็ดสิบสี่ ปี เมื่อวันที่ หก สิงหาคม ปี พันเก้าร้อยยี่สิบสอง